สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาผสมดิน ปลูกต้นสะระแหน่กันนะครับ เพราะว่า ผมที่เคยปลูกมานะครับ มันยังไม่ได้ผลดี เท่าที่ควรเนื่องจาก ต้นสะระแหน่เนี่ยมันต้องการความร่วนซุยของ ดินมากๆนะครับ ประกอบกับต้องการ ออกซิเจนสูง เพื่อให้ใบงามนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาทำ ดินปลูกใหม่นะครับ เดี๋ยวมีวัสดุ ผสม มีอะไรบ้าง และอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ ตามมาชมกันเลยนะครับผม อันดับแรกเราก็จะใช้ ดินร่วน1ส่วนนะครับ อันดับต่อไปก็จะใช้ปุ๋ยหมักนะครับ ซึ่งผมจะใช้ ปุ๋ยหมักพืชสดนะครับ ซึ่งทำมาจากยอดกระถินนะครับผม1ส่วนครับ อันดับต่อไปก็จะใช้ขุยมะพร้าวที่ทำการแช่น้ำแล้วนะครับ อีก1ส่วนครับ อันดับต่อไปก็จะใช้แกบดิบนะครับ ซึ่งเป็นแกบเก่านะครับ อีก1ส่วนครับ เสร็จแล้วเราก็มาคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะครับ เราก็นำ กระป๋องหรือภาชนะ เอาบรรจุใส่นะครับ เมื่อบรรจุใส่ภาชนะเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เตรียมน้ำไว้10 ลิตรนะครับ เพื่อนำมาผสมหัวเชื้อในการราดรดฆ่าเชื้อนะครับ เดี๋ยวมีอะไรบ้าง ชมครับผม อันดับแรกที่ผมจะใช้ก็คือน้ำหมักปลานะครับ ผมจะใช้จำนวน2ช้อนโต๊ะหรือ2ฝานะครับ อันดับต่อไปก็จะใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยครับ จำนวน2ช้อนโต๊ะหรือ2ฝาเท่ากันนะครับ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วหาป๊อกกี้ มาบรรจุน้ำหมักนะครับเพื่อ ฉีดรด ในกระถางบรรจุนะครับ เสร็จแล้วก็นำมาฉีดพ่น ในภาชนะที่บรรจุดินไว้นะครับ เมื่อฉีดพ่นน้ำหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำปูนขาว มาโรยไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อในดินอีกทีนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับเราก็ นำไปตั้งไว้ในที่ร่ม เป็นเวลา7วันแล้วถึงทำการลงปลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทดลองปลูกก่อนนะครับ ได้ความคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ